ทำอะไรเหรอลูก
ทำ
ทำส้มตำ
ไก่อยู่ในเก็บพ่อ
แหม อร่อยไหม ชิมยัง ชิมยัง
แล้ว
แม่ค้าชิมยัง อืมใส่อะไรลูกใส่น้ำปลาร้าเหรอ อ๋อ น้ำปลาร้า โหน่ากินโอ้โห
ไปกินเลยพ่อเดี๋ยวก้มจำเลย
มีคลุกเคล้าด้วย ไง
พ่อเดี๋ยวก้มจำเลย พ่อเคยได้เหรอ
อืม
แต่ ไอ้
ถามแม่แม่ชิมเปล่า
เดี๋ยว
แม่ชิมเปล่า
อยู่กับไอ้ใหญ่ โต เธอเลย
ไง ไหนไหนไหนหนูตำให้พ่อดูนี่ตำยังไงวิธีตำส้มตำตำยังไง อ๋อไหนตำนี่อืม มีวัตถุดิบด้วย อร่อยยัง